เอ๊ะ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมกริชพัฒน์ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับเฮ้อยู่กับผมกริชพัฒน์ในเกม One Piece Pirate War นั่นเองนะครับผมเออก็โมเดลมันก๊อป One Piece Bounty Rush มาผมก็เลยแบบเออจำสลับกันนะครับผมเออ เกมนี้นะครับเป็นเกม One Piece ลิขสิทธิ์ไม่แท้นะครับลิขสิทธิ์เถื่อนนะครับผมเออแล้วก็โมเดลก๊อป Bounty Rush มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูดิเออแต่ตัวแม่งของ Bounty Rush หมดเลยนะโอเควันนี้ผมจะมารีวิวเกมนี้กันนะครับเผื่อคนสนใจนะครับซึ่งเกมนี้นะครับ สามารถโหลดได้ใน Play Store ไทยนะครับผมเออ Play Store ไทยเรา มีแต่เกมเถื่อนนะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรก็เล่นได้ก็พอนะครับ โอเคเกมนี้มีโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้ โอเคนี่เลยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบต่างๆกันเลยเริ่มจากซ้ายสุดนะครับข้างบนนี้เป็น shop ก็คือร้านค้าแน่นอนครับผมก็เลือกเอาว่าจะซื้ออะไรนะครับ อ่า ต่อมาครับเป็น Request นะครับผมถ้าอ่านผิดยังไงขออภัย
Recruit.
เขาเรียกว่า saloon นะครับมันเป็นการสุ่มกาชานะครับ การสุ่มกาชาจะมีอยู่สองระบบนะครับมีทั้งระบบแต้มแต้มเพื่อนเนี่ยเอาไว้สุ่มกาชาแล้วก็ ระบบของเพชรนะครับก็คือการใช้เพชรหรือว่าใช้บัตรในการสุ่มอ่ะอันนี้ผมกดฟรีได้นะครับ อืมกดฟรีไปก่อนหนึ่งทีได้อะไรหรือเปล่าให้ตายเถอะ โอเคครับได้เกลือนะครับ เอส อาร์ ก็ใช้ได้นะครับเออ ก็การกดฟรีของตู้เพชรนะครับก็จะมีเออเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสี่สิบเจ็ดชั่วโมงผมจะสามารถกดฟรีได้ก็คืออีก อีกเกือบสองวันนะครับก็สองวันนั่นแหละนะครับผม ต่อมาครับ Daily Bonus นะครับผมเป็นการล็อกอินนะครับ อ่าอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นเหมือนแต้มแรกของอะไรสักอย่าง ต่อมานี่เป็น เออเขาเรียกว่าการเติมเงินนะมั้ง อันนี้ก็ผมก็ยังไม่เคยได้นะครับเหมือนจะเป็น gift code ใส่จะได้ของหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่าอันนี้เป็น level pack ครับซึ่งต้องเติมนะครับถึงจะได้นะครับนี่ต้องเติม premium card ของนามินะครับ ต่อมาครับ God Trial นะครับเป็นการฝึกฝนนะครับ ก็คือเราจะสามารถรับเพชรได้นะครับอืม จากการที่เขาสอนเรานะครับในโหมดต่างๆนะครับ โอเค ต่อมาครับผมเป็น quest นะครับเป็น quest รายวันนั่นเองนะครับผมเออเนี่ยทำ quest ไปเรื่อยๆแล้วก็กล่องพวกนี้คือเมื่อเราทำ quest เนี่ยเราจะได้แต้มใช่ไหมและเพื่อพอเราถึงแต้มที่เขากำหนดเราก็จะได้กล่องนะครับอ่าสองกล่องแรกจะได้เป็นบัตรสุ่มกับเพชรนะครับผม อันนี้จะได้เป็นบัตรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับได้เป็นบัตรสุ่มแล้วก็อันนี้ได้เป็นบัตรสุ่ม กับเพชรนะครับผมโอเค ต่อมาครับ อันนี้นะครับเป็น quest เหมือนกันนะครับผมเออ quest ประจำวันเลยต่อมาครับผม Server Opening Carnival นะครับเป็นเทศกาลอันนี้นะครับถ้าเกิดเราทำ complete แล้วเนี่ยเราจะสามารถได้ S ยู อาร์ ตัวหนึ่งนะครับผมเป็นร่างเป็นเรื่องของ S ระดับ ยู อาร์ นะครับซึ่งเราต้องทำ quest พวกนี้นะครับให้เขานะ อืม ซึ่งของผมในกิจกรรมจะหมด อีก ยี่สิบ วันนะครับผม เออ ซึ่งกูยังมีแค่เจ็ดเศษของ S เองนะครับ รู้สึกต้องการ ห้าสิบ มั้ง ถึงจะปลดล็อก S น่ะ เออ ต่อมาครับผม อันนี้ก็เป็นเหมือน การเติมเงินนะครับผม เป็นการเติมเงินแล้วก็ อ่า อันนี้เป็นการ login reward นะครับผม โอเค อันนี้เราจะสามารถเก็บของได้นะครับ อันนี้ก็ ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร เป็นการเติมนั่นเองนะครับผม เออ หลอกกูไปเติมตลอด อืม อันนี้ก็เติม อันนี้ก็เติมนะครับผม เหมือนกันเลย อันนี้อันเดียวกันนะครับ เป็นการเติมเงินเหมือนกันนะครับ นามิกับไอ้กล่องนี้นะ ต่อมาครับผม อันนี้ชอปเปอร์ก็เหมือนเป็นการเติมนะฮะ แล้วก็ชอปเปอร์อีกอันนึงนะครับทำโทเค็นนะครับ ก็เหมือนจะเป็นการ อันนี้เป็นการแลกของนะครับ exchange นะครับ อันนี้ก็แลกของนะครับ อันนี้เป็นการเติมนะครับ โอเค ต่อมาครับ อันนี้เป็น quest นะครับผม เป็น quest ซึ่งถ้าเกิดเราทำ complete เนี่ย มันก็จะมี quest ใหม่ขึ้นมาครับผม อันนี้ผมทำแค่ถึง quest chapter สามนะครับผม เป็น main quest นั่นครับผม อันนี้ก็คือเขาให้เราเล่นผ่านด่านที่แปดนะครับ ซึ่งผมเพิ่งถึงด่านแปด เดี๋ยวผมจะทยอยเล่น ต่อมานี้เป็น join guild นะครับผม ผมทำเรื่องขอเข้ากิลไปหลายตัวแล้วแม่งก็ไม่ให้กูสักทีนะครับ โอเค ค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำสำเร็จเราจะได้ห้าบัตรสุ่มนะครับ โอเค เออ ส่วนการใส่ gift code นะครับ สามารถ เอ้ย กดที่เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ อ่า แล้วก็จะมี gift code นี้ใช่ไหมกด แล้วก็ใส่โค้ดที่ผมขึ้นไว้ให้ อ่า เอาใหม่นะ ขึ้นโค้ด ประมาณนี้เลย เดี๋ยวฝากทีมงานใส่ด้วยนะครับ โอเค ก็กูตัดของกูอยู่คนเดียวเนี่ย กูจะไปบอกทีมงานที่ไหนวะ โอเค แล้วก็นี้เป็นการ rename นะครับ เป็นการเปลี่ยนชื่อ ซึ่งเราต้องใช้บัตรเปลี่ยนชื่อนี้หนึ่งใบนะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อได้ในร้านค้าเลย ต่อไปนี้เป็นอวตารนะครับ เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ เออ อ่า สมมติผมเปลี่ยนเป็นลูฟี่นะ แต่ว่าตัววิ่งเราก็ยังจะเป็นเรื่องของซาโบอยู่นะ แต่โปรไฟล์เราจะเปลี่ยนเป็นลูฟี่เล่นไหมเออ ขอเปลี่ยนกลับเป็นซาโบนะครับ เป็นตัวลูกรักตัวอวยผม โอเค เออ แล้วก็อันนี้ logout ครับผม เป็นการกดเพื่อจะ logout ไปเพื่อจะสลับ ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนสลับ ไอ ดี ใน คลิปหน้าหรือว่าท้ายคลิปเดี๋ยวเรามารอดูนะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาครับผม แถวล่างครับ อันนี้แน่นอนครับ line up เป็นการจัดทีมนะครับ ทีมที่ผมใช้หลักๆนี่เป็นเรื่องของลูฟี่ New World นะครับ หรือว่าลูฟี่สองปีวีวี วีวีสองปีนะครับผม เออวีวีร่างเจ้าหญิงองค์หญิงวีวีต่อมาเป็นโซโลนะครับ โซโลนี่ทำไม หลายคนจะคิดว่าเป็นตัวกากใช่ไหมเพราะว่าหลายๆเกมเนี่ยร่างนี้เป็นตัวกากใช่ครับ มันก็เป็นระดับ กากแต่มันก็ไม่ได้กากมากนะครับสำหรับผมนะ คือผมเอาไว้ใส่ เพราะว่ามันดีตรงที่มันมี skill ตีหมู่นะครับ ultimate เนี่ยมันเป็นตีหมู่นะโอนิกิริของมันนะเออแล้วก็ อืมนั่นแหละผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะตีแรงนะครับผมเลยไม่เอาใส่ เอ้ยผมเลยไม่เอาออกต่อมาเป็นฮีนะครับเพิ่งจะเปลี่ยนตัวกับโมเรียเองนะครับผมรู้สึกว่าโมเรียเนี่ยมันตีค่อนข้างที่จะเบานะครับผมก็เลยจะลองเอาฮีนะมาใส่ดูก็ใช้ได้ครับผมตัวละครตัวนี้ ต่อมาก็ซาโบแน่นอนครับผมซาโบตัวอวยผมนะครับอืม แล้วก็การที่เราจะจัดทีมแน่นอนครับเขาสอนแล้วคำว่า line up ข้างบนหัวลูฟี่เนี่ยกดเข้ามานะฮะ อืมแล้วก็เป็นการจัดทีมนะครับผมการที่เราจะจัดทีมไม่ใช่ว่าเราเลื่อนตรงตัวละครตรงนั้นนะเราเลื่อนตรงเนี่ยนะครับผมเออเนี่ย ประมาณนี้เลื่อนตรงการ์ดตัวละครตรงนี้นะครับผม อ่าซึ่งผมเอาวีวีไว้แถวหน้านะเพราะวีวีค่อนข้างที่จะถึกเลยนะครับรับ damage แถมฮิวเลือดได้ด้วยนะโอเคโหดเลยแหละ ต่อมาครับ companion นะครับเป็นการดูตัวละคร ก็คือเป็นการอัพตัวละครของเรานั่นเองนะครับ ก็ตัวละครของผมมีประมาณนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวอ่าอันนี้สุดสุดที่ซันจินะอ่า ประมาณนี้เลยเพโลน่าก็เคยเอาไปใช้อยู่แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่สำหรับผมนะ หรือว่ามันเก่งก็ใครที่เล่นเป็นแนะนำมาได้ครับผมเออ กล่องอันนี้เป็นกล่องการอัพตัวละครของเรานะครับอืม อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวละครทั้งหมดในเกมอ่าเริ่มจากเลลี่อาไคนุ อ่าตัวกรอบพวกนี้เป็นตัวระดับ แอล อาร์ ครับผมเป็นตัวละครที่ ระดับเก่งที่สุดในเกมนะครับผมเออเป็นเรื่องของเลลี่อาไคนุนะฮะแล้วก็เป็น ฮิซารุคุงนะครับแล้วก็เป็นคุซันแชงส์แล้วก็หนวดขาวนะครับแชงเนี่ยจะเป็นเรื่องของแชงแขนเดียวนะครับผมเออเป็นแชง แอล อาร์ และต่อมาครับผมจะเริ่มด้วยแชงอิสบูนะครับเป็นแชงใส่หมวกนะครับผมเออ แชงก่อนที่จะเสียหมวกให้ลูฟี่ต่อมาก็เป็นพวกซันจิโฮเค้กเลยระดับ ยู อาร์ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต้องรับยังไงเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปกรอบสีทองเป็น เอส เอส อาร์ นะครับผมเริ่มด้วยรุจิเลยนะครับ ไม่สิเริ่มด้วยใครวะยาซบอู้ยเย็ดเคเกมนี้ยาซบเป็น เอส เอส อาร์ นะครับผมเออแสดงว่าเจ้าของเกมต้องแบบอวยยาซบค่อนข้างหนักเลยนะฮะเออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหายหายหาย โอเคแล้วก็เลื่อนลงไปอันนี้เป็น เอส เอส อาร์ นะแล้วก็เป็นระดับ เอส อาร์ นะครับเป็นเรื่องของบาร์กี้จะเป็นกรอบส้มนะครับ เอส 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 อาร์ นะครับผมเออ แล้วก็อันนี้ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ มันมีระดับกากกว่านี้อีกเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเป็นเรื่องของตัวละคร ว่าโปลู เอส อาร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรวะ อ่านี่ไง ระดับ R ครับผมกากสุดนะครับเออกากสุดๆแล้วนะระดับ R น่าจะไม่มีระดับกากกว่านี้โอเคไม่มีระดับกากกว่านี้แล้วนะครับ เอ่ออันนี้นะครับเป็นการเกิดใหม่นะครับรูปคอเนี่ยครับผมการที่เราจะเกิดใหม่เนี่ยอ่ะสมมติผมจะเอา เอ่อเอาอุซบเกิดใหม่เนี่ย ผมก็จะต้องเสียสี่สิบแปดเพชรแล้วผมจะได้ของพวกนี้มาเพื่อมาอัพอุซบใหม่นะครับผมเออกูก็ไม่รู้ว่ากูจะเอามาอัพทำไม แต่หรือบางคนอยากจะแบบเอาของไปอัพตัวละครที่ชอบก็เอาไป rebirth แล้วเอาของมาอัพนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นเศษตัวละครครับผมอ่า โอเคประมาณนี้เลย ต่อมาครับ Inventory เป็นกระเป๋าของเรานะครับซึ่งกระเป๋าเนี่ย ก็จะดูได้นะครับว่าเรามีอะไรบ้างก็ธรรมดาเลยก็เป็นกระเป๋าเก็บของต่อมาครับ ranking นะครับเป็นดูอันดับนะครับ ก็ดูไปว่า อ่า อันดับนี้คนนี้คนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ในโหมดนี้โหมดนี้นะครับ ประมาณนี้เลยซึ่งผมไม่ติดอันดับนะครับ ต่อไปกิลแน่นอนครับผมการที่เราจะสร้างกิลเนี่ยเราต้องเติม วี ไอ พี สองนะครับ ซึ่งผมไม่ใช่สายเติมนะฮะผมก็รอคนดูเล่นตามผมแล้วก็เติมให้อยู่นะครับ เออ <laughs> ต่อไปครับ challenge ครับผมเป็นด่านนะครับ อ่ะโอเคนี่ครับผม อันนี้เป็น พี วี พี นะครับผมเป็นการ พี วี พี แบบไม่ real time นะครับผมเออการ พี วี พี นะครับ อันนี้ก็เป็นด่านครับผมก็เล่นไปเรื่อยตามด่านเลยตามชั้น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 เลยนะครับผม อีกสามอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมก็เล่นไม่เป็นสักทีนะครับผมผมลองเล่นมาประมาณห้าวันแล้วนะผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันคืออะไรนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เออแล้วก็มีของที่ผมยังไม่ปลดล็อกอีกเยอะเลยนะฮะเนี่ยเออ ต่อมาครับ อันนี้นะครับ นี่อันนี้นะเป็นเรื่องของ Joint Attack นะครับผมเป็นทีม โจมตีนะครับผมเออซึ่งผมใช้สองทีมนี้เป็นแฟรงกี้ แฟรงกี้บุ๊กซันจิกับลูฟี่โซโลนะครับต่อมา อ่ะอันต่อมาครับเป็น quest นะครับผมเออ quest เยอะนะต่อมาครับผมเป็น title อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะ โอเคครับผมต่อมาครับที่เป็นลูกศรนิ้วชี้ก็คือเป็นเรื่องของเกาะนะครับผมเออ เป็นเรื่องของ quest หลักนะครับเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นของแบบที่ไม่มีกล่องก่อนอันนี้เป็นด่านธรรมดานะครับด่านธรรมดา เดี๋ยวให้ดูระบบการต่อสู้นะครับผม อ่าระบบการต่อสู้สามารถหมุนกล้องได้นะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยนั่นเองนะครับผมเนี่ย อ่าสามร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวอันนี้เป็น cutscene skill ลูฟี่คู่โซโลนะครับผม โอเคเนี่ยหมุนกล้องได้ประมาณนี้ไม่สามร้อยหกสิบองศานะก็หมุนกล้องได้เนี่ยนะครับผม อ่าอันนี้เป็น speed นะครับคุณจะเอาคูณสองคูณสามคูณหนึ่งอ่าผมสุดแค่คูณสามนะครับ ต่อมาครับรูปทีวีเนี่ยก็คือผมปรับอัตโนมัติอยู่นะครับก็คือเขาจะกด skill อันนี้ให้เราอัตโนมัติหรือว่าเราจะกดเองก็ได้นะครับ อันนี้เป็น skill สามเกลอของผมนะครับบูด อ่าถ้าเกิดเราจะปิดอัตโนมัติเราก็กดไปให้มันขึ้นคำว่า auto เนี่ยก็คือเราปิดแล้วอันเนี้ยวีวีฮิวครับผมอ่าฮิวแหลกไป ต่อมาเป็นการ skip ครับผมอ่าสามารถ skip ได้เลยนะฮะ มันไม่มีบัตร skip นะครับเราสามารถกด skip ได้ตามใจชอบตามใจเฉิบได้เลยซึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปลดล็อกด่านนี้ให้ผมว่ะ โอเคผมจะยังไม่ challenge นะครับ อ่า เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้มันกระตุกมัน lag มาเอาทุกอย่างมารวมกันหมดแล้วทุกคน อ่าสังเกตไหมครับว่ามันจะมีด่านที่เป็นแบบด่านที่เป็นรูปปกติกับด่านที่มีรูปกล่องหรือรูปของอะไรต่างๆเนี่ย การที่เราจะ skip เนี่ยเราจะสามารถ skip ได้พวกด่านที่ไม่มีรูปกล่องรูปของนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นด่านแบบที่มันชี้อยู่แบบเนี้ยก็คือเราจะไม่สามารถ skip ได้นะครับมันเป็นด่านบอสนั่นเองนะครับผม แล้วก็เมื่อเราเล่นไปถึง ดาวที่มันต้องการเนี่ยอ่าดาวที่สิบเราก็จะได้ของอันนี้ ส่วนถ้าเราจบเนี่ยเราจะได้กล่องทองนะครับแต่เราต้องได้สามสิบดาวเหมือนที่มันให้นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเกมใหม่นะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สามารถโหลดได้ใน Play Store ชื่อเกมว่า Pirate War นั่นเองนะครับผมสามารถมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมเฮ้ยบอยเห็นเขามาปิดคลิปด้วยว่ะมาเล่นกันเยอะๆนะครับผมเฮ้ยบอยเห็นเขามาปิดคลิปด้วยว่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมมีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์อ้าวไปไปไหนอะอ่ะปิดคลิปมาลูฟี่ก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอาหนีอีกแล้วอ่ะโอเคสวัสดีครับผม เดี๋ยวนะโบอามาอีกแล้ว สวัสดีครับผม เอามากันสามตัวเลย